เรื่องเล่า ดินแดนแห่งการคอร์รัปชัน กาลครั้งหนึ่งในดินแดนที่เต็มไปด้วยการทุจริตและความสิ้นหวัง มีประเทศหนึ่งที่เรียกว่า ดินแดนแห่งการทุจริต ที่นี่เจ้าหน้าที่ของรัฐผู้มีอำนาจและอิทธิพลเป็นที่รู้จักในเรื่องความโลภและไม่แยแสต่อการต่อสู้ดิ้นรนของประชาชน อัตราเงินเฟ้อเพิ่มสูงขึ้นอย่างไม่มีการควบคุม ทำให้ค่าครองชีพสูงยิ่งขึ้นมาก ถนนซึ่งครั้งหนึ่งเต็มไปด้วยความงาม บัดนี้เต็มไปด้วยหลุมบ่อและรกไปด้วยวัชพืช ซึ่งเป็นข้อพิสูจน์ถึงการละเลยของรัฐบาล ผู้คนในดินแดนแห่งการทุจริตพบว่าตนเองติดอยู่ในวงจรแห่งความยากจน และความไร้อำนาจ พวกเขาไม่มีสิทธิ์เรียกร้องเสรีภาพหรือประชาธิปไตย เสียงของพวกเขาถูกปิดกั้นด้วยความมอกลัวว่าจะถูกตอบโต้จากผู้มีอำนาจ ประชาชนบางส่วนทนไม่ไหวและแสวงหาโอกาสในต่างประเทศ โดยหวังว่าจะมีชีวิตที่ดีขึ้นและหลบหนีจากคอร์รัปชันในบ้านเกิดของพวกเขา แม้ว่าความมืดมิดจะปกคลุมชีวิตของพวกเขา แต่ความหวังอันริบหรี่ยังคงอยู่ในใจของผู้คน พวกเขากระซิบถึงคำทำนายที่สืบทอดมาจากรุ่นสู่รุ่น ซึ่งบอกล่วงหน้าถึงการมาของผู้นำคนใหม่ พวกเขาเชื่อว่าผู้นำคนนี้จะลุกขึ้นจากตำแหน่งของตนเอง รวบรวมความกล้าหาญและความซื่อสัตย์ที่จำเป็นในการท้าทายระบอบการปกครองที่ทุจริตและนำเข้าสู่ยุคใหม่แห่งความยุติธรรมและเสรีภาพ หลายปีผ่านไปและผู้คนในดินแดนแห่งการทุจริตยังคงรอคอยต่อไป ความหวังของพวกเขาเริ่มเลือนลางด้วยความเป็นจริงอันโหดร้ายของการดำรงอยู่ในแต่ละวันของพวกเขา พวกเขาอดทนต่อความยากลำบากด้วยความเข้มแข็ง โดยเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงแม้จะเกิดขึ้นช้า แต่ก็เป็นสิ่งเดียวที่พวกเขาเฝ้ารอคอยและปรารถนา แล้ววันหนึ่งแห่งโชคชะตานักเคลื่อนไหวหนุ่มก็ปรากฏตัวขึ้น ผู้นำที่มีเสน่ห์และกล้าพูดความจริงต่อผู้มีอำนาจ ด้วยแรงบันดาลใจจากความปรารถนาเพื่อความยุติธรรม ผู้นำคนใหม่นี้จึงระดมผู้คนด้วยคำพูดที่เร่าร้อนและการกระทำที่กล้าหาญ การเคลื่อนไหวได้รับแรงผลักดันโดยพลเมืองจากทุกสาขาอาชีพเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ในวิสัยทัศน์ที่มีร่วมกันเกี่ยวกับอนาคตที่สดใสยิ่งขึ้น เมื่อโมเมนตัมเติบโตขึ้น รอยแตกก็เริ่มปรากฏขึ้นให้เห็นในการคอร์รัปชันที่ครั้งหนึ่งไม่อาจทะลุผ่านเข้าไปได้ มีการเปิดเผยเรื่องอื้อฉาว เจ้าหน้าที่ทุจริตต้องรับผิดชอบ และการปฏิรูปครั้งใหม่ก็ได้เกิดขึ้น ผู้คนในดินแดนแห่งคอร์รัปชันซึ่งครั้งหนึ่งเคยยอมจำนนต่อชะตากรรมของตนเอง บัดนี้ยืนหยัดอย่างภาคภูมิด้วยความหวังและความมุ่งมั่นครั้งใหม่ แม้ว่าถนนข้างหน้าจะเต็มไปด้วยความท้าทาย แต่จิตวิญญาณยึดมั่นในหลักการและความสามัคคีก็มีชัย ผู้นำคนใหม่กลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและการเปลี่ยนแปลง ซึ่งเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงพลังของคนธรรมดาในการกำหนดชะตากรรมของตนเอง ดังนั้นในดินแดนการแห่งคอร์รัปชัน เรื่องราวแห่งความหวังและการไม่ยอมแพ้จึงถูกเขียนขึ้นเป็นสิ่งเตือนใจว่าแม้ในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุด แสงสว่างแห่งความยุติธรรมและเสรีภาพก็ไม่มีวันดับลง